เรากำลังเรียกร้องการจัดการเมืองบนฐานที่ให้ประโยชน์กับสังคม City for people not for profit เมืองเพื่อประชาชนไม่ใช่เมืองที่ค้ากำไร เมืองที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนส่วนมาก คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดบ้าง ไม่ได้คิดว่าที่ดินตรงนี้ใช้ประโยชน์และเกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ซึ่งพอประโยชน์ทางเศรษฐกิจเราไปดูสิว่าเศรษฐกิจมันตกกับใครเมื่อตกคนจำนวนน้อย ถ้าเราคิดถึงประโยชน์เชิงสังคมเรากำลังพูดถึงการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อประโยชน์กับคนจำนวนมาก ที่อยู่อาศัยมันราคาแพงขึ้น คุณจะไปบุกเบิกที่อยู่อาศัยราคาถูกชุมชนในอาจไม่จ่ายค่าเช่าเนี่ยยากแล้วเพราะไม่มีที่ดินว่างเปล่า ดังนั้นคนที่จำเป็นต้องไปเช่าที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะมีมากขึ้น ทำไมเราจึงมีที่ดินเอกชน แต่ทำไมจึงมีคนมาทำห้องเช่าราคาถูก เพราะว่าที่นี่เป็นที่ตาบอด พอเป็นที่ตาบอดมันไม่สามารถพัฒนาเชิงธุรกิจอะไรที่มากกว่านี้ไม่สามารถสร้างอพาร์ตเมนต์ที่ดีกว่านี้ได้ มันทำที่จอดรถไม่ได้ไม่มีที่จอดรถ เพราะฉะนั้นเจ้าของที่ก็เลยทำได้แค่นี้แหละ ก็ถือให้มันเป็นห้องเช่าราคาถูกยกตัวอย่างนะเปรียบเทียบเลยหัวลำโพงแต่เดิมเคยหย่อนหย่อนคลายๆให้ป้าๆพวกนี้ไปเข็นรถขายน้ำได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไรเขาให้คุณไปเช่าสัมปทานเพราะนั้นคนที่จะไปขายของในสถานที่แบบนี้ ก็คือคนที่ต้องไปสัมปทานเสียค่าเช่า ส่วนคนที่เป็นแรงงานคนที่มีต้นทุนน้อยก็ไม่สามารถไปลงทุนแบบนั้นได้ทำได้ก็คือแค่เป็นลูกจ้างร้านขายน้ำ การดิ้นรนเนาะผมก็คิดว่าก็เราก็จะเห็นเมืองที่แออัดมากขึ้น มันก็จะเกิดคอนฟ lict ที่ชัดเจนระหว่างคนที่อยากจะให้เมืองพัฒนาแบบหน้าตาดี มีย่านธุรกิจหรูหราแต่ว่าความจริงแล้วมันก็จะกีดกันคนจนออกจากพื้นที่ของเมือง ซึ่งการแข่งขันเรื่องการเข้าถึงที่ดินในเมืองที่อยู่อาศัยในเมือง พื้นที่ทางเศรษฐกิจในเมืองก็จะเข้มข้นขึ้น ร้านค้าที่เคยเป็นห้องแถวเช่าแถวสามย่านอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็บอกไม่ได้แล้วมันต้องกลายเป็นตึกสูงๆเป็นห้างขนาดใหญ่ที่ต้องการคนมาเช่าเนี่ยผมคิดว่าสภาพแบบนี้ก็จะกระทบไปหมด คนจนที่เราเห็นเขาเรียกว่าคนจนมามองแต่เขาในเชิงสถานะทางเศรษฐกิจ แต่เรียกเขาในเชิงฟังก์ชันหน้าที่ที่เขามีต่อเมืองเนี่ยผมอยากจะเรียกว่าพวกเขาเป็นคนแบกเมือง พวกเขาทำงานหลายอย่างที่ชนชั้นกลางคนมีการศึกษาไม่อยากทำแม้กระทั่งเราบอกว่าเมืองพัฒนาขึ้น หรือว่าการเปลี่ยนผ่านจากภาคเศรษฐกิจไปภาคที่เป็นทางการมากขึ้นเนี่ยเราก็จำเป็นต้องมีคนที่เป็นทำงานทางการแต่เป็นระดับล่างเราเห็นแม่บ้านทำความสะอาดผมอยู่มหาลัยเนี่ยเราต้องมีคนที่ทำงานในฟังก์ชันเหล่านี้นะครับเมืองที่ยิ่งพัฒนาเข้มข้นและไม่คำนึงถึงนะครับมันมีคำว่า polarization ก็คือเราจะเกิดเมืองที่มันคนก็แบ่งขั้วกัน เรารังเกียจเขาแต่ความจริงแล้วเราขาดเขาไม่ได้ รัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยตั้งแต่ทศวรรษ 1960 1970 มีความมุ่งมั่นที่จะใช้ที่ดินเพื่อประโยชน์ด้านที่อยู่อาศัยก่อนประโยชน์อย่างอื่น มีชื่อเสียงเรื่องการสร้างแฟลตที่มีคุณภาพแล้วก็ในราคาที่เข้าถึงได้ สิ่งเหล่านั้นทำขึ้นได้ควบคู่กันก็คือเมื่อคนในสิงคโปร์เป็นพนักงานบริษัท เป็นภาคศูนย์กลางการบริการต่างๆเนี่ยมีการศึกษาที่ดี คนก็จะแยกระหว่างที่ทำงานกับที่อยู่อาศัย แต่บ้านเราเนี่ยถ้าคนยังอยู่ในภาคที่เป็น informal มากกว่าเนี่ย บ้านมันกลายเป็นที่ทำงานด้วย นโยบายที่ควรจะเอาแบบเขาก็คือว่าให้ความสำคัญกับที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัยก่อนประโยชน์อย่างอื่น แล้วก็จัดการอย่างอื่นให้สอดรับกับที่อยู่อาศัย